เพื่อ เอฟ ซี
ครั้งแรกสิพาน้องอ้อมไปขึ้นลิฟต์เพิ่นเพิ่นบ่เคยเนาะ
และ เพื่อความสุขของน้องอ้อมอ่ะครั้งแรกเพิ่นสิขึ้นลิฟต์ไอ้ลี่เพิ่นอยู่ใส่เด้เนาะสาลี่เพิ่นนี่
ว่าดังไรแอ
อู้ เข้ามาทางในก็สิ
บ่บ่ดังไรแอ
นั่นเนาะทุกคนเนาะ
มันสิบ่เตือนบ่ตีดตีดตีด
เอ้ยผู้สาว
ค่ะลิฟต์มาพี่น้องอยู่ชั้นสี่เนาะเราอยู่สูงมากเลยพี่น้อง
จะเคยขี่บ่เคยขี่บ่
ดอกมันหนีบได้ฮะ
ลอง ให้น้องอ้อมกดให้น้องอ้อมกด ลองลองให้กดมันดูกดเป็นบ่
โอ้มันยังไงนี่มันจะหนีบฉัน
กดเลขสี่ไหม
น้องอ้อมมาเบิ่งพี่น้องอ้อมมา
เอา กดเลขสี่ลูก
กดนี่นี่เลขสี่ ไม่ใช่เลขสี่ กด
โอ้ตกใจบ่
นั่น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 
โอ้วินวินวินพี่น้อง
น้องอ้อมตกใจ
วินเลยพี่น้องตอนนี้ วินวิน โอ้ ติ้ง
เฮ้ยขึ้นชั้นไหน
อ่ะชั้นสอง
ชั้นสี่ขึ้นชั้นสี่
ชั้นสี่
อ๋อ
เจ้าชิลงเลยสิขึ้น
ขึ้น
ขึ้นน้ำกันบ่โดย
เดี๋ยวไปชั้น
เฮ้ยตกใจ
ออมตกใจบ่ออม
ตกใจ
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
ลงบ่เออโอเคฮอดหรอบ่
ฮอดแล้วฮอดชั้นสี่แล้ว
ติ้งนอง
ประตูจงเปิดออกมา ไฟ อ่า
ออกเลยฮอดแล้วชั้นสี่พี่น้อง
ชั้นสี่นะทุกคนเอ่ยจะฮอดแล้ว ห้องมาห้องเลยเนาะ
คุณเด็กจีนหนึ่งแปดเนี่ย
สี่หนึ่งแปดสี่หนึ่งเจ็ด
มา
เออเก้าสี่หนึ่งแปดตัวนี้
ไป
นี่
บูว่าห้องเตียงคู่หรือเตียงเดียวไปเบิ่งดูตอนได้ห้องเอ่ย ตอนได้ห้องเอ่ย
หนึ่งยังไง สี่หนึ่งหนึ่งบ่
เบิ่งดูน้องอ้อม
ก็ได้คู่ก็นั่นบ่คู่
เบิ่ง
สี่สี่หนึ่งเจ็ดเออสี่สี่หนึ่งแปดก็ได้ว่า
พี่
สี่หนึ่งสี่หนึ่งเท่าไหร่พี่น้องเบิ่ง
สี่หนึ่งหนึ่งนี่นี่
สี่หนึ่งหนึ่งอยู่ไสไป
นี่นี่
พี่อยู่พี่อยู่พี่
ก็ได้คู่ก็ได้อะไร
เบิ่งก็เราจะมาจังมา
ที่ห้องที่เจ้า
น้องอ้อมได้สี่หนึ่งหนึ่งมา
อันนี้เป็นห้องน้องอ้อมกับห้องสาวกึ่มเนาะจะเป็น
อ่า
อืม
ห้องเตียงคู่
มาเบิ่งทุกคนสภาพของเพื่อนสองคน
พาน้องเขาห้อง
สว
เนาะ
บเราอยู่เข้าไป
อ่
เปิด
ใส่
า
แอร์ให้น้องหน่อยเด้อ
กลับไปลูกใส่กลับไปลูก
คุณซิเปิดแอร์ให้น้องหน่อย
อ่า
โอ้เตียงน้องอ้อมกับสาวกึ่มอยู่ด้วยกันลูกสวบ
เฮากะเลือกได้สุดๆสำนี้เนาะทุกคนเพราะว่า
พอบอกของแฮมมัน
ของแฮมที่แบบว่า
โอ้สำนีก็รู้แหละ
รูๆเนี่ยกะเต็มเนาะทุกคนเลยโดยกับสำนี้เนาะ
ไปได้น้องอ้อม ป้านอ้อมใกล้วิวอยู่ภูเขาด้วยพี่น้องเว้ย
เนาะเดี๋ยวเขาสิเปิด
อยู่วิวใกล้ภูเขาเปิดไฟหน่อย
ให้น้องอ้อมก่อนเนาะ อ่าเดี๋ยวเขาจะเปิดแอร์
อยู่อยู่ใกล้วิว เขาอยู่ใกล้ภูเขาเลยพี่น้องโอ้
แปดองศาเนาะ
ว้าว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 
อ่าตอนนี้น้องก็ถึง
มัน มันมันสูง
ที่พักแล้วเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวตุชิ
สุดยอดทุกคนสุดยอด
จะกลับไป
อู้
สุดยอดเลย
กลับไปห้องก่อนเนาะทุกคนเนาะ เครื่องไปไว้ก่อนนี่เนาะ
เป็นไง
ดีใจ
น้องอ้อมเป็นไงดีใจปะ
ดีใจแล้ว
สูงปะ
จู
เนาะ
ปล่อยให้
ให้ตกใจชีวิตขึ้น
น้องอ้อมเพิ่นอยู่กับแม่กึมเพิ่นก่อนเนาะทุกคนเลย
เขาจะเปิดแอร์ไปที่ สิบแปดองศาสิบหกองศาไปเลย
เย็น
เย็นบ่
นุ่ม เตียงกันนุ่ม
นุ่มบ่นอนดูฮะ นอนดูนอนกิ่งไปกิ่งมาดู
มันนุ่ม
เนาะ นุ่มเลยกิ่งไปกิ่งมาเมื่อยว่าไปไหนได
เมื่อยแล้ว
สุดๆเนาะน้องออมเนาะโอ้ยนุ่มเลยพี่น้องเอ้ย
เลย
คักเลยเออนุ่มๆเนาะ
สะอาด
โอ้ยขอพักก่อนแป๊บนึงนะเพื่อนๆว้าพี่น้องเอ้ย ให้เบิ่งเพดาน เพดานของนอนเนาะพี่น้อง เบิ่งประมาณนี้ผม
โอ
ก็โอเค้พี่น้องไอ้สันเพราะว่า มีสหัสมี อย่างน้องออมกำลังลิ้นมาตอน คักบ่งามบ่
สูง ไป
เป็นยัง
เขา
ภูเขา ภูเขามื้ออื่นพาไปเที่ยวมื้ออื่นพาน้องไปเที่ยวภูเขามื้ออื่น
อู้เป็นตาย่านมันสูงเกิน
ย่านบ่น้องออม
ย่านนะเขาย่านความสูงสัก
ตกบ่
ย่านตก
อืมพี่น้อง อันนี้
ไปเบิ่งได้
ว้าวว้าวว้าวชูแวบ ชูแวบชูตายชูชู
อ้อมีฝักบัวอีก
บอโท อ้วนเกินพี่น้อง อ้วนเกินอยู่ด้วยกันน้องออมสองคน
นี่มีโทรศัพท์
เบิ้งมือแรงสิพาน้องออมอาบน้ำอุ่น
มีโทรศัพท์
โทรหัสบอกโอเค ซ้ำนี้เนาะโอเคเลยแหละที่พักรีวิวที่พักคืนหนึ่งทอไดโก ซ้ำนี้ก็โอเคแหละโอเค พอพักพอยังแบบมันก็โอเคอยู่พี่น้องมันกับบริเลวร้ายเนาะ ก็หนาพักหนาส้มหนาเที่ยวหนาอยู่ดู น้องออมจะนอนข้างนี้ส่วนเราจะคนข้างนั้น เอาออกมาสากรูปโทรศัพท์นะ มีหมองเสียบบอโทรศัพท์นะ บออันนะ ตัวมันมีหูนะจะใส่แหละ
นี่
เขาแถมสายมาโอ้พอดีเลยพี่น้อง
หอยมาดิ
หอยมึงดูหอยมึงดูหอยสะคองดู บืนไปเที่ยวในหอยเด้อ
อืม
บืนไปเที่ยวถ่ายรูปแล้วหอยอืมอืมถ่ายรูปรถอืม
จับออกมาเลย
อืม
สักแล้วมือก็
ลองมึงดูมันเข่าอยู่บ่ สุดยอดน้องออมว่าสุดยอด ตู้ซิดมาอีกแล้ว <laughs>
ที่เจ้าคือเอากระแจเขาไว้
เออลืม
แม่นบ่ กระแจมันสลับกันพี่น้องสบายดีเด้อ เอฟ ซี ตู้ซิด
อ่าสบายดีสักกึม
สบายดี
โอ้ห้องสุดเจ้างามกว่าห้องข่อยได้นี่
มีวิวหันของจุกข่อยมีวิวได้
อื
ได้จากไปแหละ
มเอ้ามายังอันนี้
อืม สักแบต
สากแบตยังอันนี้
จากปฏิชา
เอาโทรศัพท์มาแต่ใช้ข่อยคือบ่ฮู้ ฮะ
ชา
น้องออมสินอนเตียงนี่พี่น้องนุ่มๆเลย
บ่
ชา
พี่น้องเตียง
ไหน
ฮะ ได้โทรศัพท์ใหม่บ่นี่ ป้า
น้องออมเคยเคยนอนบ่เตียงเตียงนุ่มๆเลยก็ถามในนางลง
ทุกคน
บ่เคยนอนแต่
ป้อเย็น
เคยนอนแต่เชื่อตัวเขายิบเอา
โอ้เสื้อยิบ
โดย
แต่ว่าเป็นบ่เคยนอนเนาะ
โดย
อืมน้องออมบ่เคยเห็นน้องออมว่าย่านความสูงน้องออมว่ะ
สูงพออ้า วาดได้ฮะดิ
อืมใช่ลูก
ฮะดิฮะ
อืมวัดอยู่เทิงภูไปบ่อื่นพาไป
อ่าภูสะเหล่าเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะวัดอยู่เทิงภูสะเหล่าเนาะ
ภูสะเลา
เรียนไม่พระนะ
ซิดเจ้าเฮาไปสำจังหวัดทันซิด
บ่ทันดอก
มันจังบ่แดด
เบิ่งเบิ่ง
ผู้ผู้ ผู้ผู้ตะปูจะแนบบ่เห็นมันหมกแฮง
อืม อืมบอกแล้วคือ
มื้ออื่นไปแป๊บเดียวก็ได้อันนี้เนาะทุกคนเนาะมันใกล้ๆนึง
มันมีทางขึ้นบ่
เอาขี่ไปประมาณเอาไปแวะก่อนประมาณ
มี
เราเป็นญาติ
สามสิบนาทีก็ได้ เราจะไปเบิ่งน้ำตกตาดเนาะ
อ่ามีพระนะ
คนละทาง
อ่ะเราออกไปทางนี้เนาะแป๊บเดียว
บอกกลับขึ้นมาพี่ทางพี่ ภูไปทางพี่พี่ทางพี่พี่น้องท่านนี้จะเป็นขึ้นตาดทางพี่ขึ้นตาดอ๋อภูเขาพี่น้อง
อืม
วิวปักเซ่นี่งามเลยพี่น้องมีแต่ภูเขา
มีฮอดมีฮอดรักไพ่ถึงฮอดภูเขาคุณบ่
แม่นเขาเจ้าเห็ดภูเขาเจ้าเห็ด
น้องเคยนอนอยู่บ่ห้องแอร์นี่
บ่
ฮะ
ขนาดห้องพัดมีพัดลมยังบ่เคยแหละ
พัดลมก็ยังบ่มี
เลย บ่เคยฮอดเปิดพัดลม
เบิ่งเนาะเพิ่น
โอ้ยบ่เคยเปิดพัดลมนอนพี่น้อง
ว้าเพิ่น
ก็กระบาบ
เนาะได้โทรศัพท์ใหม่อีกได้นี่ทุกคน ว้า
อืม
เบิ่งหาเนาะ
เย็นบ่
โทรศัพท์กับโทรศัพท์ใหม่บ่อันนี้
เลย
อืมอันนี้ก็ได้ใหม่อีก
เลย
อ๋อถึงกระเป๋าถึงโทรศัพท์
โอ้กระเป๋ากระคักได้พี่น้องโอ้
ใช้โมงเลยค่ะคือว่ามีโมงอีกป้า จับโทรศัพท์ขึ้นมาเบิ่งเนาะฮะ
แค่ชิโน่ให้จับชิโน่กันเนาะให้
ไอ้จับสิเลยไอ้จับสิเลยอื
อ่าเธออ่าเธอ
มเบิ่งอีถ่ายรูปเอาก่อนเนาะให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเออ
อืมอ่า
เออ
เธอ
อ่าเนาะในนี้เนาะวันนี้เนาะตุชิตที่อธิบายให้ เอฟ ซี ของตุชิตฟังก่อนเด้อ
แม่นต้อง ต้องต้องซ้อนน้องลิ้นโทรศัพท์
อ่าแบบนี้เนาะ หนึ่งเนาะเป็นอย่างคือน้องคือมีโทรศัพท์เพราะว่าขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นชื่อหยังก็สาวกึม
พุทธหักษา
อ่าท่านพุทธหักษาเพิ่นเนาะได้มอบเงินเป็นจำนวนหนึ่งแล้วก็ให้ซื้อของให้น้องอ้อมบ่ว่าจะเป็นโมงหรือว่ากระเป๋าอะไรก็เงินจำนวนหนึ่งแล้วก็โทรศัพท์เนาะ
โทรศัพท์ แม่น
เพิ่นเพิ่นว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นคือแบบว่าเอาไว้ติดต่อหาตุชิตกับสาวกึมเพื่อมีเหตุฉุกเฉินเนาะ
แม่น
แบบว่าบ่ว่าจะเป็นกลางค่ำกลางคืนหรือว่าตอนเว้นเนาะเหตุฉุกเฉินแบบใดคือแบบว่า
แม่น
เวลาคือน้องเพิ่นนี่คือน้องอ้ำเนาะมักเจ็บหัว
แม่น
อ่าเจ็บหัวบ่เซาจักเทื่อ
แม่น
เนาะก็ไว้ให้สิสอนเพิ่น save เบอร์ไว้ save Facebook ไว้ WhatsApp ไลน์ เนาะเอาไว้ติดต่อหาทางสาวกึมหรือว่าติดต่อหาตุชิตเนาะคันติดต่อไปบ่ได้ก็
โดย
ไปสองคนนี้ก็สิพาเพิ่นไปห้องหมอเนาะทุกคนเนาะและก็บ่ดราม่าเด้อว่าเป็นหยังคือบ่เอาเงินในจำนวนนี้ไปเก็บให้น้องเฮ็ดเฮือน หรือว่าไปเฮ็ดอย่างอื่นดีกว่าจะซื้อโทรศัพท์ เพราะว่าเจ้าของเงินเพิ่นก็บอกมาไว้แบบนี้เนาะทุกคนเนาะเพราะว่า
จุดประสงค์เพิ่น
จุดประสงค์เพิ่นเพิ่นนี่อยากให้น้องแต่ก็สิบอกน้องอ้อมนำเนาะเวลาลิ้น บ่แม่นว่าเฮาได้แล้วแล้วเฮาสิลิ้น เฮาสิ ลิ้นแต่เกมเฮาสิเบิ่งแต่หนังสิเบิ่งแต่คลิปสิลิ้นแต่ TikTok นี่บ่เอาเนาะน้องอ้อมเนาะ
โดย
อ่าเฮาก็ต้องใช้ให้มันเป็นประโยชน์เด้อล่ะเด้อ
โดย
แบบว่าใช้แบบ ติดต่อบ่หรือว่าเบิ่งก็เบิ่งเป็นยามเนาะ
โดย
ยามเฮาแล้วเวียกตอนแลงเฮาก็เบิ่งหน่อยนึง
โดย
และคือน้องนี่ให้แบบเฮานี่ตัดออกเลยเนาะบ่ให้ต้องเพิ่นบอกบอกบอกไว้เลยว่าเพิ่นบ่ให้ถือยังบ่ให้
สกึมถามว่าคะแนนบ่มีอันลิฟต์ลงคันใดได้บ่สกึมมีสกึมว่าเด้
ป้าก็สิฮอด
เขาอยู่ชั้นสี่เนาะพี่น้อง สกึมลุงแพงมาป๊อพี่น้องอ้อมวิวคักอะไรวิวงามเนี่ยพุ่นเนาะบ่
อ่า ยากยังสูง
แม่น เขาอยู่ชั้นสี่ชั้นสูงสุดแล้วนะพี่น้องเนาะ น้องอ้อมก็แปลกใจปะเขาไปอยู่ในห้องครับผม เขาอยู่ชั้นสี่เลยพี่น้องน้องอ้อมว่าคะแนนเขาบ่มีลิฟต์เขาสิลงเลยเด้ ก็เลยบอกพาเพิ่นมาเบิ่งคันไดจังซั่นเนาะ ก็เลยพาเพิ่นออกมาเบิ่งคันไดจังซี่ป่ะ ก็มีเด้คันไดค่ะเวลาเกิดฟืนเกิดไฟเขาก็เฮาไหลลงคันไดเด้ พอเวลาเกิดฟืนเกิดไฟนี่ลิฟต์มันสิใส่การบ่ได้เด้น้องอ้อม เฮาก็ต้องลงทางบันไดลีไฟบัดนี้ลงคันคันคันไดจังซี่นะเข้าใจบ่
โดย
เขาต้องมีข้อมูลไว้เวลาเฮามาพักโรงแรมถ้าอยู่ชั้นสูงเขาก็ต้องมีคันไดลงคันไดขึ้นถ้าเกิดไฟดับเขาก็บ่ต้องใส่ลิฟต์
โดย
อืม อันนี้อันนี้จื้อไว้เป็นความรู้เนาะ นี่บอกน้องเนาะพี่น้องเนาะสอนน้อง เอาเป็นวิดีโอ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถึงจะแล้วบ่กล้าขี่
น้องอ้อมตกใจเนาะพี่น้องกำลังจะไปกินข้าวเลยทุกคน สบายดีตอนค่ำป้าลุงทุกคี
สบายด
นสบายดีซอรี
สบายดี
่
เอ้ยมันลงไปแล้ว
เคลิฟถึงแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะหนีบเอานะคะ ทุกคน เรากำลังจะไปกินข้าวกับน้องอ้อมจ้าไปกินพิซซ่านะกิน
มื้อนี้เขาจะพากันไปกินข้าวที่
เจ้าแรกเจโรดเจ้าคือ
อยู่น้ำไอซิด
ไปยืนตรงโน้นเดี๋ยวจะถ่ายรูป กับสาวลี่พ่อ สาวกึมนำไปเลย
ไปสิครับ
เดี๋ยวสิถ่ายรูปให้บานหนึง
โอเคถ่ายรูปมา
ที่หน้ามา สวยๆสาวพี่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  พี่พี่พี่อย่ามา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  อย่ามาอย่ามาเออสองสาม
เพิ่งกำลังเซลฟี่ตอนนี้
อันนี้อันนี้อันนี้
ก็สมัครชมทอดได้
บอบอตอนนั้นเขาอยากสวยเขาต้องเซ็กซี่ปะ ตู้ชิดครับบ่ ปะ เอาคือบ่เปิดรถล่ะ เออลงมาแต่ห้องแล้วก็เป็นห้องรถ เกินไปพี่น้องเอ้ยมันร้อนมันร้อนครับผม โย่
คอยอัดเด้อ
รถให้งามอยู่
มันบ่ได้คือรถหุ่นใดเด้
แม่รถคอยมัน
อัดคอยมันก็ได้
เขากำลังจะไปกินพิซซ่าฮัท
จะไปกินพิซซ่าบ่นี่นะ
Yes
อืมเขาเปิดกล้อง
ฮ้อนแฮง
you are ready.
นั่นนี่
เร่งแอร์ให้แน่ ฮ้อนครับ
สาวๆกำลังจะไปกินพิซซ่าฮัทเดี๋ยวไปติดตามกันเลยจ้ะทุกคน
กราบสบายดีสบายดีสาวกึมเนาะ
สบายดีบอสิ
สบายดีน้องอ้อมอ่าน
โดยสบายดีสบายดีกับสบายดีไปเป็นทุกคนจ้า
สบายดีซาลี่
สบายดี
โดยสบายดีพ่อพี่น้องอย่างเป็นทางการอีกเทื่อหนึ่งเนาะทุกคนเลย เพราะว่าสิอยู่ภายในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตุชิตทีมงานค่ายเดค่ายเดขี้แกะอีกแล้วเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดย อ่าหลังจากที่ทางตุชิตและก็ภรรยาและก็ทางสาวกึมเพิ่นและก็น้องอ้อมเนาะ แต่เดี๋ยวเขาจะพาน้องอ้อมไปกินข้าว เนาะจะจะพากันไปกินยังนี่สาวกึม
ไป
พิซซ่า
ดอก
ฮะ
น้องอ้อมน้องอ้อมอยากกินพิซซ่า
กินยังก่อนน้องอ้อม พี่มาว่าอยู่พี่พี่ปองพี่กินยังนะ
จ้าครั้งแรกไว้ล่ะ
โอ้พิซซ่าโอ้โห
น้องอ้อมสิได้กินพิซซ่าครั้งแรก
เนาะทุกคนอ่าครั้งแรกในชีวิตใบละ
โดย
เอาครั้งแรกในชีวิตเนาะทุกคนเนาะ
ดีใจบ่ดีใจบ่ ใจ
อ่าอ่ะเนาะทุกคนกับเพื่อบ่ให้เป็นการเสียนาฬิกา
ใจ เสียเวลา
เฮ้ยเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวเขาจะพาไปเบิ่งน้ำกันเลยเนาะทุกคนไปไปกันเลย
ไปกันเลย ไปกันเลยทุกคน
เจอกันอยู่ห้านพิซซ่าลา อ่ะคุณเมียถือไว้
จะไปแปดสิบโมงพี่น้องเขาจะไปแปดสิบโมง ไปกันเลยจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคน
ไปถ่ายกล้องหลังน้ำเลยก็ได้เฮ้ยถ่ายกล้องหลังเด้อถ่ายสวยๆวิดีโอเห็นมือทำมือ
ถ่ายยังวิดีโออ่ะ
วันนี้เซากึ่มไม่ได้ไปลุยงานไม่ได้ไปถ่ายคลิป
แข็งๆภาคไปน้ำเลยก็ได้
ขอสวยวันหนึ่งนะคะทุกคน ขอเซ็กซี่เซ็กซี่หนึ่งวันนะคะนะคะนะคะทุกคน
และใครจะเป็นคนบอกทาง
ปล่อยเอง
สอรี่จื่อทางบ่
ยืด
โอ้แสดงว่าเขามากับ ไกด์นำเที่ยวที่ถูกต้องแล้วครับไม่ต้องกลัวหลงทางครับผม
ไปทางไหนนอบาท
เอ่อเลี้ยวขวาตามหลังรถ เอ่ออีโวเลย
เดี๋ยวพาน้องอ้อมไปกินพิซซ่า ข้าว่าได้ประมาณจากสามนาทีกะหยุดก็ได้เด้อเดี๋ยวเขาจะไปถ่ายถ่ายต่ออยู่ห้างพิซซ่า
โอเคพี่น้องเขาก็ไปเรื่อยๆเดี๋ยวต่อกึ่มไปถ่ายเบิ่งบรรยากาศเนาะ
ซื้อไปเลยบอก
แม่นได้เลี้ยว
น้องอ้อมเป็นกา
เลี้ยวคืนเลยบนรถจักร
น้องอ้อมเป็นกาดีใจหลาย
เดี๋ยวนี้
นี่นะบนรถจักรเข้าไปทางหน้าเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาบ่ เลี้ยวขวานางบอกเลี้ยวขวา
นี่นี่นี่ นี่บนรถออกมานี่ มาจื้อบ่
ตอนแรกก็บอกว่าเลี้ยวครัวอะไรก็แล้วเนาะแต่ว่าเลี้ยวบนรถจักรรถจักรมันก็มีสองคัน
วัยรุ่นใส สวยใสวัยทีนจริงๆนะเนี่ยอือหือ
สบายดี สบายดี
สาวลาวนะคะโสดค่ะอุ๋มค่ะ
อ่าตอนนี้กำลังพากันไปกิน
พิซซ่าฮัท
พิซซ่าหรือว่าไปกินข้าว อยู่แปดสิบโมง
เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าสิมีอย่างกินอานาบออยากกิน เอ็ม เค เนาะเพียงเนาะ แต่บูแน่จะมี เอ็ม เคหรือบ่
ขาไก่นี่บ่
ตอนนี้เรากำลัง
โบ เอ็ม เค
ไปเนาะ
แบบต้มผัก เอ็ม เค
อืม คล้ายๆแบบจุ่มเนาะ
แม่น แต่ค่ะสิไปกินซินดาดกับโบไว้พี่น้องอากาศมันร้อนนะเพียงเนาะ คงไม่ไหวค่ะ
ตอนนี้ทอมมี่ก็ได้ถือกล้องให้ตู้ซิดเพราะว่าเป็นไกด์ให้เพื่อนเนาะ
อืม
เป็นไกด์บอกทางเพิ่น
น้องอ้อมนี่สวยกินกันไม่ลงนะกับสาวกึ่มเนี่ยเขาว่าอืม
เพราะว่า เพราะว่าตู้นี้อันซาลี่มาแบบปักเซตลอดก็เลยหูทาง ตู้ซิดเราก็โดนๆมาเทื่อนึง
เราจะไปแปดสิบโมงเด้อพี่น้องเดี๋ยวไปติดตามกันที่พูดอีกทีหนึ่งนะพี่น้องเนาะ
สิบ่คุ้นเคย
เดี๋ยวสกึมสิพาน้องอ้อมไปกินข้าวเราไปต่อคลิปอยู่พุ่นเลยจ้าไปกันเลยจ้า